คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว คุณฟ้ามาพร้อมกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณฟ้าช่วงที่ได้ไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านครับแหมไม่ระบุซะด้วยว่าเป็นที่ไหนแต่ชื่อเรื่องนะโรงแรมที่เวียงจันทน์ <laughs> ไม่รู้ประเทศกันเลยทีเดียวเชียว คุณฟ้าเนี่ยไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็ต้องเข้าไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งทำให้ได้พบเจอกับเรื่องชวนหลอนสองโรงแรมเลยฮะเหตุการณ์เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อประมาณสักหกปีที่ผ่านมา โรงแรมที่เวียงจันทน์ครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สองกับสายของคุณฟ้ากันเลยครับสวัสดีครับคุณฟ้า
สวัสดีค่ะ
ครับผมคุณฟ้าตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
นนทบุรีค่ะ
อยู่ที่นนทบุรีวันนี้ฝนตกหนักไหมฮะนนทบุรี
มีตกค่ะ แต่ตอนนี้ไม่ตกค่ะ
อ่านะฮะแถวนี้เนี่ยตกทั้งวันเย็นสบายดี
ค่ะ
เออนะฮะคุณฟ้ากับผมนี่เราคุยกันครั้งแรก
ใช่ค่ะ
และปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
ย้อนหลัง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือมีฟังสดบ้าง
ใช่ค่ะ
ฟังสดนี่ประมาณสายไหนฮะ
ไม่น่าเกินสายที่สามค่ะ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วหนังตาหนักแล้วเออนะครับมาคุณฟ้ามาว่ากันถึง
ค่ะ เสียงชัดไหมคะ
เสียงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับเอาจริงๆ
อ่า เดี๋ยวสักครู่นะคะ
อ่าฮะตอนนี้ใช้คุยแบบไหนอยู่
เอ่อ เปิด speakerphone
อ่าเอาโหไม่ได้เลยครับต้องปิด speakerphone ครับแล้วก็เอาโทรศัพท์แนบหู
ค่ะสักครู่นะ
ได้ครับผม เพื่อเสียงที่ชัดกว่าทุกสายเลยนะฮะไม่ต้องใช้หูฟังไม่ต้องเปิด speakerphone เอาโทรศัพท์แนบหูเลยครับเสียงดีสุดละ
ค่ะ ตอนนี้ได้ยินไหมคะ
โอ้โหดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
โอเคเสียงเหมือนง่วงแล้วคุณฟ้ายังไม่ง่วงนะ
ไม่ ไม่ได้ง่วงค่ะนั่งอยู่เฉย
อ๋อโอเคโอเค โอเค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 คุณฟ้าครับเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อหกปีที่แล้ว
ๆ ใช่ค่ะ
นะฮะตอนนั้นเนี่ยเราไปทำงานที่ประเทศเพื่อนบ้านก็ระบุได้เลยครับที่สปป.ลาว
<laughs> ใช่ค่ะ
แต
ใช่ค่ะ
่
อ่า
ชื่อของโรงแรมสถานที่ตั้งไม่ต้องพูดถึงนะไม่ได้เลยนะ
โอเคค่ะ
เพราะว่าชาวแก๊งเดอะโกสเตอร์ที่สปป.ลาวนี่ไม่น้อยผมบอกเลย
<laughs> ค่ะ
เออนะครับโรงแรมที่เวียงจันทน์เป็นยังไงเรื่องนี้คุณฟ้าเชิญเลยครับ
อ่าถ้าเล่าอะไรผิดพลาดไปขอขอโทษล่วงหน้าด้วยนะคะพอดีว่า
อืม
มันยังไม่เคยเล่าค่ะ
โอเคเดี๋ยวนะผิดพลาดเรื่องใดๆก็ได้ยกเว้นชื่อโรงแรมไม่ได้นะ
ค่ะ
<laughs> โอเคนะเกี่ยวก้อยสัญญากันนะ
ค่ะ โอเคค่ะ
โอเคโอเคโอเค
ค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะก็คืออ่าช่วงประมาณปีหกศูนย์นะคะคือปกติแล้วอะค่ะจะไปทำงานที่ประเทศลาว
ครับ
อยู่ประมาณสิบห้าวันแล้วก็อยู่ไทยสิบห้าวันพอดีว่าไปเปิดบริษัทอยู่ที่นั่นค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้วันนั้นที่เดินทางไปก็คือระหว่างเดินทางเราก็มีการ booking นะคะ
อืม
เอ่อโรงแรมไปคือเราคิดว่าไปถึงแล้วเราก็เข้าโรงแรมแล้วก็อาบน้ำเตรียมตัวนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนเป็นช่วงเย็นพอดีค่ะ
ครับ
แต่ทีนี้พอถึงโรงโรงแรมแล้วเราเข้าไปโรงแรมเขาแจ้งว่าเอ๊ะคุณ
อืม
booking มาแล้วทำไมเราเราไม่เห็น booking
อ้าว
หมายถึงว่าไม่เห็นที่เรา book เข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว
เราก็งงว่าเออก็ booking จากเว็บที่มีความน่าเชื่อถือนะทำไมไม่มีของเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยถามทางโรงแรมว่าเอ่อจะให้เราทำยังไงได้บ้างคะตอนนี้ก็จะจะหกโมงแล้วมันค่ำแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เขาก็เลยบอกว่างั้นเอาอย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะพาไปโรงแรมข้างๆคือโรงแรมที่ใกล้ๆกันแทน
อ้าว อ้าว
อะไรเงี้ยค่ะ
ได้เหรอ
<laughs> ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอาได้เหรอ
เออเออ
แต่มันมืดแล้วได้ก็ได้
เออ
ได้ก็ได้ค่ะอะไรเงี้ยค่ะก็โอเคเขาพาไป
เออ หมายถึงว่าเดี๋ยวนะพนักงานโรงแรมนี้พาเราไปเช็คอินที่โรงแรมข้างๆซึ่งเป็นคนละโรงแรมกันถูกไหมฮะ
โรงแรมนี้ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห เออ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 
<laughs> เราก็ตอนนั้นก็คือมันมันมันมืดแล้วก็เลย
อืม
ยังไงก็ได้ค่ะขอให้มีที่นอนก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็โอเคก็ตามเขาไปแต่โรงแรมมันอยู่ในใจกลางเมืองเราก็คิดว่าเออมันน่าจะน่าจะไม่มีอะไร
อืม
เพราะอยู่ใจกลางเมืองมากๆเลยค่ะ
ครับ
อาทีนี้เดินไปโรงแรมลักษณะโรงแรมก็คือเป็นโรงแรมที่ค่อนข้างระดับกลางแต่ว่าน่าจะ
อืม
เปิดมานานมากมากกว่ายี่สิบปีอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็เขาก็เข้าไปให้ที่เคาน์เตอร์นะคะเช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้นไปข้างบนน่าจะประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับ ครับ โรงแรมนี้ประมาณสักสามสี่ดาว
เข้าไปได้ประมาณสิบ ประมาณสามสี่ดาวประมาณนั้นค่ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เข้าไปที่ห้องนะคะแต่ตอนที่ไปที่ห้องพนักงานไม่ไปส่งนะคะ
อืม อืม
ก็ก็เอากุญแจให้เราเข้าไปเองแล้วก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะ
เดี๋ยวนะ โรงแรมระดับสามสี่ดาวไม่มีพนักงานไม่มี bellboy
ไม่มี ไม่มีค่ะมีมีอยู่หนึ่งคนถ้วนอยู่ตรงเอ่อตรงเช็คอินค่ะ
อ่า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 แปลกแปลกครับ
ค่ะ
อืม
<laughs> เราก็เลยขึ้นไปโอเคไม่เป็นไรเราไปเองได้อะไรเงี้ยค่ะขึ้นไป
อืม
เอ่อปกติแล้วคือส่วนตัวเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วแต่อาจจะไม่ได้เซนส์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรมากค่ะ
ครับ ครับ
พอเข้าไปอยู่ในโรงแรมก็คือเราก็เดินสำรวจนะคะเออห้องน้ำก็จะเก่านิดนึงแต่เราก็เห็นว่าสภาพโอเค
อื ม
ผ่านไปสิบห้านาทีเรารู้สึกว่าเราเวียนหัว
อืม อืม
เราก็คิดในทางที่ดีว่าเอออาจจะหิวข้าวหรือเปล่าก็เลยลงมากินข้าว
ครับ
อ่าข้างล่างอะไรเสร็จแล้วก็กลับเข้าไปที่นอนก็โทรมาบอกที่บ้านว่าถึงแล้วนะเอออยู่โรงแรมแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอีกประมาณ
อืม ครับ
สักสิบนาทีน้ำในห้องน้ำไหล
อืม อืม
ไหลเองโดยที่แบบไม่มีใครเปิดเพราะเราอยู่ห้องคนเดียวเนาะ
อืม
ค่ะแล้วก็เอ๊ะน้ำรั่วหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็ไปดูแล้วก็ไปปิด
ไอตอนปิดนี่คือหมายถึงว่าตอนที่เราปิดแน่นอนถ้าน้ำรั่วเนี่ยมันจะบิดปิดไม่ได้ถูกไหมมันจะรั่วจากภายในแต่เนี้ยพอเราไปปิดคือเราปิดด้วยก๊อกแสดงว่ามันหมุนออกมา
พอไปปิดเสร็จแล้ว ปิดเป็นฝักบัวค่ะ
เออเราต้องหมุนปิดถูกไหม
ใช่ค่ะ
แสดงว่าก่อนหน้านั้นน่ะมีเหมือน
คือเหมือนเหมือนอาจจะไม่สนิทอะไรเงี้ยค่ะ
แต่มันเพิ่งไหล
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่มันไหลอะค่ะ
เออ เออแต่มันเพิ่งไหลไง
ไม่แน่ใจ
เราเข้าไปมันยังไม่ไหล
ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เออมันเพิ่งไหลสิ
น่าจะประมาณนั้น
อืมอืมอืม
แต่ทีนี้เราก็ไม่ได้สนใจอะไรเราเราเรามองว่าเออน้ำมันคงไหลแหละคงจากก๊อกมั้ง
อืม อืม
ก็มองในทางบวกไปแล้วอีกอย่างหนึ่งเหนื่อย
อืม
ก็เลยนั่งดูทีวีไปสักพักเวียนหัว
อืม
คือถ้าถ้าจุดตรงนั้นนะคะมันมีอะไรเราส่วนมากจะเป็นประเภทพวกเวียนหัวหรือแบบ
อืม อืม
ไม่สบายตัวนะคะ
ครับ
และทีนี้พอนานไปสักพักหนึ่งมีอาการอ้วก
อืม
พออ้วกเสร็จแล้วเอ่ออาการมันจะเหมือนอาหารเป็นพิษนะคะเราก็เลยไม่ไหวก็เลยลงมาที่เอ่อเคาน์เตอร์ข้างล่างบอกให้เขาพาไปโรงพยาบาลหน่อย
อืม ครับ
เขาก็พาไปโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าเหมือนเขามีอยู่แค่คนเดียวค่ะทางโรงแรม
อืม อืม
เขาก็พาไปวันแรกที่เข้าไปนอนก็คือ เอ่อเราเหนื่อยค่ะกลับจากโรงพยาบาลมาก็หลับ
อืม
ซึ่งน้ำไหลเราก็ไม่ได้สนใจละจะไหลก็ปล่อยมันไหลไปอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
แล้วอ่าหลังจากนั้นมาเราก็ทำงานคืนที่สองคืนที่สองเนี่ยค่ะที่เจอเจอชัดเจนมากคือเรานอนที่โรงแรมเนี่ยค่ะ
อืม
โรงแรมแรกเนี่ยนะคะก็ประมาณใช้เอ็นเข้าไว้ประมาณสี่ถึงห้าวัน
อืม
ค่ะคืนที่สองก็คืออาการป่วยไม่มีนะคะ
อืม
ค่ะหลังจากนั้นก็คือประมาณสองทุ่มแล้วก็นอนดูทีวีไปเช็คงานไปอ่าผ่านไปประมาณเที่ยงคืน
อืม
อ่าเริ่มแรกที่ที่เราเจอก็คือ เอ่อเขาเคาะพื้นห้องก่อน
พื้นห้อง
พื้นพื้นคือเราอยู่ชั้นสาม
ครับ
ชั้นสี่มันจะมีคนเคาะนะคะ
ฮะพื้นห้อง
<laughs> พื้นพื้นพื้นเขาเรียกพื้นอะไรคะพื้นพื้น
เพเพดาน
ไม่ใช่เพดานพื้นห้องชั้นที่สี่อะค่ะ
พื้นห้องชั้นที่สี่ก็คือเหนือหัวเรา
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็คือเพดานเราไงครับ
อ่าใช่เพดานเราแต่ว่าเขาอยู่ข้างบน
อ้าว <laughs> อ่าอ่าอ่าโอเคเพเพดานเพดานอยู่ข้างบนถูกแล้ว
ค่ะ ใช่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 ค่ะ
อ่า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 ครับ
แล้วทีนี้เราก็
อ่า
เออเขาก็คงยังไม่นอนมั้งเราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ
อ่าอ่าอ่า
แล้วหลังหลังจากนั้นเราไม่ได้สนใจ
อืม
พอเราไม่สนใจครั้งที่สองก็คือ เออพี่แจ๊คเคยเห็นเก้าอี้สี่ขาแล้วเขาเอียงเหลือสองขาไหมคะ
อืม ถ้ามีคนนั่งเอียงอ่ะใช่
ไม่ค่ะเขาเอียงเหลือสองขาลากตั้งแต่หน้าห้องยันท้ายห้องนะคะ
อ่า หมายถึงว่าไอ้เก้า
ลากแบบนั้นนะคะ
ไอ้เก้าอี้เนี่ยมันเอียงเองโดยที่ไม่มีคนนั่ง
แต่มันอยู่ชั้นบน การลากเรารู้สึกว่ามีคนลากเก้าอี้จากซ้ายไปขวาตั้งแต่เที่ยงคืนยันตีสองนะคะ
อ่ะ อ๋อเป็นเสียงลากเก้าอี้เฉย
ใช่ค่ะคือ
ๆอ่า อ่า
คนปกติไม่น่าจะลากตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสอง
อ่า อ่า
ลากลากไปลากมาเราก็เลย
อ่า
รำคาญเรานอนไม่ได้เราก็เลยโทรไปที่โอเปอเรเตอร์โอเปอเรเตอร์เขาครั้งแรกเขารับสายแต่ปลายสายมันไม่มีเสียงคน
อ่า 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 อืม
มันก็จะเป็นเสียงแบบเราพูดแล้วเขาก็เสียงแบบเขาไม่ได้ยินนะคะ
ครับ
แล้วสักพักเราก็บอกว่าพี่คะ เอ่อรบกวนดูชั้นบนให้หน่อยค่ะ
อืม
พอดีว่าเขาลากเก้าอี้ตั้งแต่เที่ยงคืนแล้วตีสองยังไม่หยุดเลยค่ะ
อืม
เขาก็ไม่ตอบ
อืม
เราก็เลยวางสายแล้วโทรไปอีก
อืม
ทีนึงเราก็บอกเหมือนเดิม
อืม
โอเปอเรเตอร์บอกว่า เอ่อเดี๋ยวช่วยดูให้นะครับ
อืม
แล้วก็วางสายไปแต่สุดท้ายก็ไม่มีการจัดการอะไรอะค่ะ
ครับ อืม
และทีนี้ เราเองเราเองรู้สึกไม่ดีเราก็เลย
อืม
พูดออกมาว่า ถ้าเป็นคนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้ทางโรงแรมเป็นคนจัดการแต่ถ้าไม่ใช่คน
อืม
ขอหยุดได้ไหมขอนอนก่อนได้ไหมเพราะพรุ่งนี้ต้องทำงาน
อืม อืม
แล้วจะไปทำบุญให้
ครับ
ค่ะเอ่อไม่เกินสิบห้านาทีมันหยุด
อืม
ค่ะหยุดลากเก้าอี้อะค่ะ
อืม
ทีนี้เราก็นอนไป ยันเช้ามากินอาหารเช้าตอนเช้าใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วก็ลงมาแล้วก็เลยเดินมาบอกอ่าพนักงานว่าพี่คะช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหมคะเมื่อคืนหนูนอนไม่ได้ค่ะ
อืม
พอดีว่าห้องชั้นบนหนูเขาลากเก้าอี้ไปมาจากเที่ยงคืนถึงตีสองเลยค่ะ
อืมอืม
พนักงานก็บอกได้ครับเดี๋ยวผมช่วยดูให้ครับเขาก็ไปดูสมุดโน้ตของเขาที่มีเอ่อ
อืม
เขาเรียกว่ามีคนพักกี่คนอะไรชั้นไหนเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วเขาก็เดินกลับมาหน้าซีดๆ
อืม
กลับมาตอบเราว่า อ่าพี่คะขอโทษนะคะ
อืม
ชั้นบนพี่ไม่มีคนพักเลยค่ะ
อ่า
แล้วเราก็เลยบอกว่าน่าจะเป็นห้องข้างๆหรือเปล่าคะ
อ่า
ข้างๆก็ไม่มีใครพักเลยค่ะชั้นพี่อยู่พี่พักคนเดียวค่ะ
อ่า ชั้นที่พี่อยู่ชั้นสามคือเราพักคนเดียว
ใช่ค่ะทางชั้น
ไอ้ห้องข้างๆผนาบก็คือไม่มีใครพักเลย
ไม่มี ไม่มีค่ะ
ชั้นสี่ข้างบนก็ไม่มีคนพัก
ไม่มีคนเลยค่ะ
อ่าอ่า
เราก็เลยไม่มั่นใจก็เลยเดินไปหา
อ่า อ่า
ที่หน้าเอ่อเคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งว่า
อ่า
พี่ช่วยเช็คแค่หนูอีกทีนึงได้ไหมคะหนูได้ยินจริงๆ
ครับ ครับ
แล้วก็โทรมาตรงที่เคาน์เตอร์ เอ่อ ไม่ได้ยินเสียง
อืม
เขาก็บอกว่าเมื่อคืนผมเป็นคนอยู่นะครับแต่ไม่ ไม่เห็นมีใครโทรมาเลย
อืม
อ่าก็แล้วทีนี้เขาก็หันไปพนักงานเขาก็หันไปคุยกันนะคะ
อืม
โดยที่แบบ เป็นไปได้หรอว่ามันมีเสียงแบบนี้
อืม
หรือว่า มันจะเป็นอย่างนั้นอีกอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
คือเรื่องนี้เราก็หาบทสรุปไม่ได้ว่าเกิดจากอะไรแต่หลังจากนั้นมาเราก็ขึ้นไปข้างบน
อืม อืม
แล้วก็เก็บเสื้อผ้าก็ออกจากโรงแรมนั้นเลย
อืมอืม
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้
อันนี้เป็นเรื่องของโรงแรมแรก
ไม่รู้ความเป็นมาของที่นี่โอเคมันเริ่มต้นอันนี้แค่โรงแรมแรกนะเดี๋ยวมีโรงแรมที่สองถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวมาสรุปโรงแรมนี้ก่อนนะครับสรุปคือเราเนี่ยต้องมาทำงานที่ที่เวียงจันทน์นี่แหละแล้วก็ booking โรงแรมนี้มาเป็นอย่างดีแล้วว่าเอ้ยฉันจะเข้ามาพัก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องพักกี่คืน
ทั้งหมดตอนแรกครั้งแรกที่เรา booking คือห้าคืนค่ะ
ห้าคืนที่เราจองมาปรากฏว่าพอเรามาถึงโรงแรมปุ๊บโรงแรมบอกเอ้าคุณไม่ได้จองมานี่ เราก็บอกเฮ้ยเราจองมาแล้ว
ใช่แล้วก็เอาจองมาแล้วจ่ายเงินแล้วเอา
อ่า
booking ให้ดูเขาถึง
อ่า อ้าวพอบอกว่าจ่ายเงินแล้ว
พาไปอีกโรงแรมหนึ่ง
พอบอกว่าจ่ายเงินแล้วแล้วแล้วเขาว่ายังไงอะฮะ
เขาก็บอกว่า ทางระบบผมไม่ขึ้นครับผมก็เลยไม่ได้เก็บห้องไว้ให้ค่ะ
เอาแต่ตังค์เราจ่ายไปแล้วนะ
ใช่ค่ะก็เหมือนโรงแรมนั้นเขาเอาตังค์มาให้อีกโรงแรมหนึ่งค่ะ
อ่า อ๋อก็คือเขาพาไปอีกโรงแรมหนึ่งแล้วเขาไปจ่ายให้โรงแรมหนึ่งแทนที่จะคืนเงินให้เรา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะไม่เขาไม่ได้คืนแต่เขาบอกว่าโรงแรมข้างๆน่าจะว่างอยู่ครับ
โอ้ อืม โอ้
แสดงว่าโรงแรมข้างๆไม่น่าจะมีคน
เออแปลกแปลกนะครับอ่ะเขาพาไปโรงแรมข้างๆก็สรุปคือพอไปถึงปุ๊บเช็คอินปุ๊บไอ้ที่แปลกคือมีพนักงานคนเดียว แล้วก็ไม่มีพนักงานขึ้นไปส่งบนห้องโยนกุญแจให้อ่ะคุณครับกุญแจขึ้นไปชั้นสามเลยนะครับตามมีตามเกิดขึ้นไปเองเลย
ใช่ค่ะ ไม่มี ใช่ใช่ค่ะ
พอเข้าไปพักเสร็จปุ๊บเหมือนจะไม่มีอะไรปรากฏว่าสิ่งแรกที่สัมผัสได้คืออยู่ๆน้ำฝักบัวมันไหล
ใช่ค่ะ
ไหลโดยไม่มีสาเหตุแล้วเข้าไปปิด หลังจากนั้นเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไอ้คืนนั้นความบันเทิงมันก็เลยเกิดขึ้น มันเริ่มจากเสียงเคาะเพดานจากชั้นบน
ค่ะ
ไอ้ห้องข้างบนเนี่ยเคาะแน่นอน
คือ เคาะเคาะเหมือนคนเคาะร้องเพลงเคาะเล่นอะไรเงี้ยค่ะแต่เราไม่ได้สนใจ
อืม อ่า อ่า
เราก็ดูทีวีไปคิดว่าเขาคงเป็นคนที่อาศัยแหละอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า หลังจากที่เคาะเสร็จปุ๊บไม่พอ ลากเก้าอี้ เสียงลากเก้าอี้
ใช่
กืดกัดซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายอยู่อย่างนั้นทั้งคืนสองชั่วโมง
ใช่ค่ะตั้งแต่เที่ยงคืนถึงตีสอง
ลากไปลากกลับ ลากไปลากกลับ ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จนเราโทรไปที่ที่ฟอนต์ปรากฏว่าอ้าวฟอนต์ไม่มีคนรับสาย
เขารับแต่ไม่ได้ยินเสียงมันเป็นเสียงซ่าซ่าเสียงซ่าซ่าเหมือนมีการรบกวนนะคะ
ไม่มีเสียงอะไรเลย อ่า อ่า นะครับ อ่ะ สรุปคือ อ่ะ ก็กลับไปนอนต่อ ก็ทนฟังอยู่งั้น ทนได้ยินเสียงเปิดน้ำอยู่งั้นจนเช้า ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะแต่ว่า
เราอืม
ครั้งแรกครั้งแรกที่เข้าไปที่บอกว่าเห็นน้ำเปิดก็คือ
อืม อืม
เราแปลกใจอย่างหนึ่งก็คือพื้นตรงตรงอาบน้ำอะค่ะมันเปียก
อืม อืม
แต่แต่เราเป็นคนไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วค่ะก็เออช่างมันเถอะคิดว่าน้ำคงไหล
อืม อืม ก็ก็น้ำไหลมันก็ต้องเปียก
ค่ะ
ถูกไหม
มันคือที่เราเข้าไปปิดมันไหลไม่เยอะแต่ว่าตอนที่เข้าไปมันเปียกเหมือนคนอาบน้ำอะค่ะ
อ่า อ๋อ โอเค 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 อาจจะตื่นเต้นจริง <laughs> รายละเอียดบางอย่างมันอาจจะขาดหายไป โอเค
ใช่ใช่
คือน้ำเนี่ยมันหยดลงมา แต่พอเราเข้าไปอ่ะ
ค่ะ
มันไม่ได้แบบไหลขนาดนั้น แต่มันเหมือนมีร่องรอยคนอาบน้ำก่อนหน้านั้น
ใช่ค่ะ
อ่า โอเค อ่ะ สรุปคือ โอ้ย โรงแรมนี้ไม่เอาละ เช็คเอาท์ออกจากที่จะอยู่ห้าคืน
อ๋อก็อยู่สองคืนค่ะ
สองคืน
ค่ะ
หลังจากนั้นต้องย้ายโรงแรม
ก็เพราะว่า อ่าคือต้องย้ายโรงแรมแต่พอย้ายโรงแรมแล้วก็คือเราก็อ่าไปอยู่อีกโรงแรมหนึ่งที่เปิดใหม่
อืม อืม อืม
ก็ก็โรงแรมนั้นไม่เจออะไรแต่โรงแรมที่ที่สองที่เราจะเล่าให้ฟังก็คืออ่ามันไม่ใช่โรงแรมมันเป็นออฟฟิศที่เราเราเช่าไว้ให้พนักงานคนไทยอยู่ค่ะ
อืม อืม อ้าว
อ่างั้นขอเล่าเลยนะคะ
เดี๋ยวนะตกลงคือไม่ใช่โรงแรมแต่เป็นออฟฟิศที่เช่าไว้
อ่าเรื่องที่สองค่ะเป็นออฟฟิศที่เช่าไว้ให้พนักงานคนไทยอยู่ค่ะ
อ่า โอเค อ่าอ่าอ่า
ค่ะ
อ่าเชิญฮะ
ค่ะ
อืม
แล้วทีนี้คือช่วงนั้นน่าจะเป็นช่วงอ่าวันสงกรานต์คือปกติแล้วพนักงานคนไทยที่เขาจะไปอยู่จะอยู่ประมาณสามคนนะคะแล้วพนักงานสองคนเขาก็กลับช่วงวันหยุดแล้วแต่จะเหลือคนไทยอยู่หนึ่งคน
อืมอืม ครับ อ่า อืม
เราก็เลยไปอยู่เป็นเพื่อนของพนักงานที่อยู่ที่นั่นหนึ่งคน
ครับ
คืนนั้นก็คืออ่าทานข้าวอะไรกันเรียบร้อยประมาณสองสองสามทุ่มเนี่ยค่ะ
อืม
แล้วก็บอกพนักงานว่าเอาคุณปิดประตูหน้าบ้านหลังบ้านเลยเพราะว่ามันมืดแล้วหลังจากที่ปิดประตูหลังบ้านหน้าบ้านก็คือตั้งเช็คงานอะไรกันอยู่ตรงที่เอ่อโต๊ะคอมนะคะ
อืม อืม
แล้วเอ่อโทษนะคะบ้านหลังเนี้ยมีสองชั้น
อืม
ค่ะ แต่เมื่อเราปิดหน้าบ้านแล้วก็หลังบ้านจะไม่สามารถจะไม่มีใครสามารถเข้ามาได้เลย
อืม
ก็คือชั้นสองมันจะมีลูกกรง
ครับ
กรงเหล็กนะคะ
ครับ
แล้วทีนี้เรานั่งทำงานกันอยู่สักพักหนึ่งก็คือได้ยินเสียงคนเดินอยู่ชั้นสอง
อืม อืม
เราก็เลยหันหน้าไปมองกับพนักงานว่าใคร ใครอยู่ชั้นสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
พนักงานก็คือเขาไม่กล้าพูด เพราะเขากลัวไม่กล้าส่งเสียงอะค่ะ
อืม อืม
แล้วเราก็เลยบอกว่าเธอไปหยิบมีดมาเดี๋ยวเราจะไปเอาเหล็กเอง
อืม อืม
แล้วขึ้นไปดูกัน
คิดว่าเป็นโจร
ใช่ค่ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นโจรค่ะ
อืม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 
แล้วทีนี้พอขึ้นไปก็คือเรามั่นใจอยู่แล้วว่ามันมันจะเข้ามายังไงได้บ้าง คือเป็นเหล็กทั้งชั้นเลยค่ะ
อืม ครับ
มันเข้าไม่ได้ยกเว้นว่าจะเป็นห้องน้ำที่ช่องบริการนะคะ
อืม ช่องเซอร์วิส
เราก็กลัวเป็นตรงนั้น ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อืมอืมอืม
เราก็เลยแจ้งน้องเขาว่าถ้าเจอคนหรือโจร
อืม
ให้แทงเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเรารับผิดชอบเอง
อืม
อะไรเงี้ยค่ะ เราขึ้นไป
อืม
พอขึ้นไปไปดูห้องนอนข้างบนมีสามห้องนอนนะคะ
อืม
ห้องนอนชั้นเอ่อห้องแรกไม่มีใคร
อืม
ห้องนอนห้องที่สองไม่มีใคร ห้องนอนห้องที่สามไม่มีใคร
อืม
เราก็ไปดูห้องน้ำห้องน้ำก็ไม่มีใคร
อืม
ก็ เดินลงมาอยู่ชั้นล่างเหมือนเดิม แล้วก็โทรแจ้งเจ้าของบ้าน
ครับ
เจ้าของบ้านเขาก็ยืนยันว่า บ้านหลังนี้ไม่น่ามีโจรเข้าได้นะแล้วก็เรื่องเอ่อผีอะไรพวกนี้ก็ไม่น่ามีนะแต่ก่อนพี่ก็อยู่
อืม อืม
แล้วก็โอเคไม่เป็นไร นั่งทำงานกันต่อสักพักหนึ่งได้ยินเสียงคนเดินอีกแล้วค่ะ
ครับ อืม
ได้ยินเสียงคนเดินจากห้องที่หนึ่งมาถึงห้องที่สาม
อืม อืม
ค่ะ ก็เลยมองหน้ากันสองคนว่า ขึ้นไปดูอีกรอบหนึ่งไหม
อืม
แล้วเพราะว่าตอนเดี๋ยวดึกดึกเราต้องนอนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ขึ้นไปดูอีกรอบหนึ่งก็ไม่เจอใคร
ครับ
พอไม่เจอใครทีนี้เราก็กลัวแล้วก็โทรแจ้งกับเจ้าของบ้าน
อืม
เขาก็มั่นใจว่าไม่มีไม่มีแน่นอนอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
โอเค คืนนั้นกลัวก็เลย กับน้องพนักงานก็เลยจากที่นอนกันคนละห้องนะคะ
อืมอืม
ก็มานอนรวมกันห้องเดียวกัน
อืม
ค่ะ หลังจากที่นอนห้องเดียวกัน นอนได้ไปประมาณสักตีสองคือปกติแล้วเราจะนอนหันหลังให้น้องเขา
ครับ
เขาก็จะหันหลังให้เราเหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตีสองเราพลิกตัวกลับ แล้วเผอิญพอเหมาะกับน้องเขาก็พลิกตัวกลับมาพอดี
อืม
แต่สิ่งที่เราพลิกไปแล้วเห็นก็คือ น้องเขาหน้าซีดหมดเลย
อ่า
ซีดแบบ เหมือนคนตายแล้วอะ
อ่า
แล้วทีนี้เราตกใจแล้วก็ภาพตัดไปเลยค่ะ
อ่า
ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทีเนี้ยหลังจากวันนั้นมาเราก็เลยถามเจ้าของเขาอีกทีนึงเจ้าของเขาไม่แจ้งแต่ว่าเหมือนเลขาเขานะคะเป็นคนมาเล่าให้ฟังว่า
อ่า อ่า
บ้านหลังนี้แต่ก่อนน่าจะมีเหมือนภรรยาเขาอะค่ะ
อ่า
เอ่อแท้งอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แท้งลูกอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ่าอ่า
ห้องห้องที่พนักงานเขานอนอยู่เอ่อพนักงานเขาไปกวาด ถูห้องเจอของเล่นอยู่ใต้เตียงค่ะ
อืม อืม
ค่ะแล้วก็ทางเราก็เลยไปทำบุญให้
ครับ อืม
ให้ให้น้องเขาแล้วก็หลังจากนั้นมาก็ไม่เจออะไรค่ะ
อืม แล้วแล้วสิ่งที่เจอคือ คิดว่าเป็นน้องเขา
สิ่งที่เจอ
ที่ตายเหรอ
คิดว่าน่าจะเป็นลูกที่เขาแท้งนะคะเพราะว่า
อ่า
บ้านหลังนี้ก่อนหน้านี้คือเจ้าของบ้านเขาอยู่ แล้ว บ้านเป็นบ้านไม้สักทั้งหลังเดี๋ยวแล้วอยู่ดีๆเขาทำไมเขาไม่อยู่หลังนี้เขาไปปลูกบ้านหลังใหม่อะไรเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าเขาอาจจะทำใจไม่ได้มั้งที่ลูกเขาตาย
ก็ ก็ก็แปลกก็แปลกอยู่เหมือนกันค่ะ
อ่าแล้วเราเราเห็นน้องคนที่นอน อยู่กับเราด้วยหน้าหน้าหน้าซีด
คือหน้าเขาซีด ซีดเหมือนคนตายไปแล้วอะค่ะ
อ่า แล้ว
แล้วทีนี้แล้วเราก็ทำอะไร สักพักหนึ่งเราก็จอดับไปเลย
ก็ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาหันเขาหันมาแล้วเขาหน้าซีดเป็นศพอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนเรา ใช่ค่ะ
อ่า
อยู่ดีๆก็หันมาพร้อมกันคือหน้าเจอหน้าอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า อ่า
แล้วตอนเช้าก็ถามน้องเขาว่าเมื่อคืนหันมาทำไมเขาบอกไม่ได้หันนะ
อืม อืม
คือน้องเขาก็เหมือนอาจไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ครับ อ๋อโอเคแต่สิ่งที่เราเจอก็คือเป็นแค่ลักษณะเสียงเดิน
ใช่ค่ะแต่มั่นใจว่าคือไม่ไม่มีคนเข้าไปแน่นอนเพราะว่าข้างบนมันเข้าไม่ได้เป็นกรงเหล็กหมดเลย
อ่า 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 อืมอืมพอรู้อีกทีหนึ่งคือบ้านหลังนี้เหมือนมีเขาเสียลูกไป
ใช่ค่ะคือเจ้าของเขาไม่พูดนะคะแต่ว่าเหมือนจะเป็นเลขาเขามาพูดให้ฟัง
อ่าแล้ว ครับ อืม อ่าแล้วอยู่ที่นั่นนานขนาดไหนอะครับ
อยู่ได้ประมาณเกือบปีอยู่นะคะ
โอ้ก็นานนะ
ใช่ใช่ค่ะอยู่นานอยู่
อ่านะครับก็มาเจอเอาช่วงไหนตอนที่อยู่ไปนานยัง
ประมาณสามสามเดือนกว่า
สามเดือนเจอเสร็จปุ๊บไปทำบุญแล้วก็อยู่ต่ออีกประมาณหกเจ็ดเดือน
ใช่ค่ะก็
อ่า อ่า
หลังจากนั้นก็ไปทำบุญเสร็จแล้วแล้วก็
อ่า
ก็ให้พนักงานเขาไหว้พระ
อ่า
ไหว้ไหว้ทุกวันนะคะตอนเช้า
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอ๋อโอเคโอเคอ่ะส่วนมากก็จะเป็นลักษณะของของเสียงมากกว่าทั้ง
ได้ยินเสียง
ที่โรงแรมแล้วก็ที่ บ้านพักที่ทำเป็นออฟฟิศแห่งนี้เนาะ
ใช่ค่ะส่วนมากจะเป็น
อ๋อ อืม
ได้ยินเสียงแต่หาหาจุดกำเนิดไม่เจอค่ะ
อืม อืมโอเคโอเคอ่ะได้ครับคุณฟ้านั่นคือเหตุการณ์ทั้งสองเรื่องที่ไปเจอไปเจอมาเมื่อหกปีที่แล้วนะคุณฟ้านะ
ค่ะใช่ค่ะ
โอเคคุณฟ้าขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกัน
ค่ะ
นะขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว